โรงแรมที่ผมพักครับนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ชื่อ Notebook Hotel ครับ นี่ครับโรงแรมที่ผมพัก Notebook Hotel คืนละ หนึ่งพันหกร้อย บาทเองครับ ราคาถูกดีครับ โรงแรมเล็กๆที่ผมพักครับ มีสวนเล็กๆพร้อมที่จอดรถ แต่ผมไม่ได้ใช้เล็กๆที่ผมพักครับ ผมจะพามาชมโรงแรมที่ผมพัก เทียบกับโรงแรมที่จัดงานครับ ดูซิว่ามันต่างกันมากน้อยแค่ไหนเป็นอย่างไรบ้าง นี่ครับโรงแรมที่จัดสัมมนาหรูครับ พักคืนละ หนึ่งหมื่น บาท ของผม หนึ่งพันหกร้อย บาท เดินจากโรงแรมที่ผมพัก หนึ่งพันหกร้อย บาทมาถึงนี่นะครับแปดนาทีครับสบาย ฝนฟ้าก็ไม่ตกครับ นี่เวลาสองทุ่มแล้วยังสว่างอยู่เลย นี่โรงแรมจัดงานเขาหรูอย่างนี้ครับ แต่ผมก็ไม่ได้พักนี่แหละครับ เดี๋ยวไปว่ายน้ำในทะเลก็ได้ การนอนโรงแรมหรูๆดีๆเนี่ยครับ มันก็เท่ดีครับ นะคนก็อาจจะรู้สึกว่าเออคนนี้มีตังค์ทำนองนั้นนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าไม่ต้องไปอวดเขาอย่างนั้นก็ได้ครับ นะเราก็อาจจะมีดีทางอื่น แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีตังค์นะครับแต่เพียงแต่ว่าไม่ต้องแสดงออกแบบนี้ก็ได้เก็บเงินไว้ เลี้ยงลูกน้องนะเก็บเงินไว้จ่ายเงินเดือนเพื่อนร่วมงานน่าจะเป็นการใช้เงินที่ดีกว่านะไม่ต้องรักษาฟอร์มมากครับ นี่คือสิ่งที่ผมคิดนะครับอาจจะแตกต่างจากผู้อื่นบ้างแต่ถ้าเกิดนะมากับศรีภรรยานะอาจจะต้องนอนให้ดีๆหน่อยนะครับเกรงใจศรีภรรยาแต่ที่มาคนเดียวครับก็เลยนอนเท่าที่เห็นว่าน่าจะเหมาะสม นี่คือโรงแรม ที่จัดสัมมนา พักคืนละตั้ง หมื่นบาทครับ ไม่นอนหรอกครับตั้งห้าคืน ผมก็เลยมานอนโรงแรมตรงนี้ครับ แต่มองไม่เห็นครับเตี้ยๆมีแค่สามชั้น เนอะมองไม่เห็น แต่เดินห่างกันแค่แปดนาทีครับ ผมยอม <laughs> ไม่กลัวเสียฟอร์ม ไม่อายใคร เพราะต่างประเทศเขาก็รู้นะครับเราก็มีดีหลายอย่าง ดังนั้นไม่ต้องอวดกันด้วยการนอนที่ไหน พอเพียงครับพอเพียง นี่นะครับ โรงแรมที่จัดสัมมนา โนบุ อีเดนร็อก คืนละเป็นหมื่น แต่ผมไม่ได้นอนนี่หรอกครับ ผมนอน ตรงนี้ครับเนี่ยในช่องเข้าไปเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเป็น โรงแรมสูงสามชั้นมองไม่เห็นแล้วครับ ถูกดี คืนละแค่ พันห้านะ เทียบกับหนึ่งหมื่นผมนอนนี่แหละครับ นะนอนคืนหนึ่งนี่ได้ตั้งหลายคืน แถมต้องมานอนที่ตั้งห้าคืน จะเสียค่าฉลาดมานอนแบบแพงๆ ก็ใช่ที่ นะก็พอเพียงครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องหรูๆ พวกต่างชาติก็รู้นะครับ เราก็มีดีเหมือนกัน ไม่ใช่มีเฉพาะต้องไปนอนที่หรูๆนั่นเอง ผมพักโรงแรมนี้ครับ ถ้าในยาม ปกติแบบนี้เนี่ยครับ low season นี่ คืนละประมาณสี่สิบเหรียญ ก็สักพันห้าได้นะครับ แต่ถ้าเกิดในช่วง high season นี่ร้อยยี่สิบเลยนะครับโอ้โหขึ้นมา สามเท่าตัว ขนาดนั้นเลย ตอนนี้ห้าสิบห้องนี่มีคนพักอยู่แค่สิบห้าห้อง แต่ในช่วง high season นี่ ห้าสิบห้องนี่พักเต็มเลยครับโอ้โหธุรกิจดี โชคดีที่มาช่วงนี้นะครับ เนี่ยครับ ไม่ได้พักโรงแรมหรูๆนะครับ นี่อยู่แบบนี้ คืนละพันห้า ถ้านอนโรงแรมดีๆที่จัดงานเนี่ยครับ นอนได้ห้าคืน <laughs> ก็เลยนอนแบบนี้แล้วกันนะครับ สบายๆ เดินจาก โรงแรม ที่สัมมนามาที่นี่ก็แปดนาทีครับ นี่ครับ ชื่อ Notebook Hotel เนี่ยชื่อเท่ดีไปกันนะครับ Notebook Hotel